เธอเมาเนื้อ
Hey, yo, sick.
ล้มทั้งยืนเธออยากจะทำเหมือนว่าคืน
Somebody got shot.
คืนนี้เราจะนอนหรือเปล่าเช้านี้เราต้องไปเธอบอกว่าผมไม่ค่อยอยากแคร์ผมไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เธอโอเคหรือเปล่าเมื่อว่าเธอเศร้าใจแต่อยากเอาเข้าไปข้างในแต่อยากเอาเข้าไปข้างในคืนนี้เราจะนอนหรือเปล่าเช้านี้เราต้องไปเธอบอกว่าผมไม่ค่อยอยากแคร์ผมไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เธอโอเคหรือเปล่าเมื่อว่าเธอเศร้าใจแต่อยากเอาเข้าไปข้างในแต่อยากเอาเข้าไปข้างใน Bruce Banner แรงแรงมาเจอ40กูดูตอนนี้กูไม่ให้ไอ้เชี่ยนั้นบอกเพื่อนกูแต่ว่ากูไม่รู้จักแม่งไม่รู้ว่ามึงเป็นใครมึงกลับไปช่วยแม่ถ้าถามผมเมาเปล่าผมเมาตลอดนายจะเอาเปล่าเพราะว่ามาเป็นดอกนายว่าเมาเปล่าซื้อของแพงมันร่างกายได้ up stand เอาแล้วทำให้น้ำแตกเอาแล้วทำให้น้ำแตกเธอเอาน้ำแดกให้เธอกลืนเธอเมาเนื้อล้มทั้งยืนเธออยากจะทำเหมือนว่าคืนเธออยากจะทำอย่างนั้นทั้งคืนต่อไปถึงมันลืนเธอบอกจะกลับตั้งแต่เมื่อวานซืนบางทีกูคิดว่ากูไปช้าเกินนานเกินแต่กูยังน่าเดินกูมาหาเงินเข้ามากกว่าเดินละแสนเอาแล้วกูจะต้องได้เพิ่มกูย้อนกลับไปที่เดิมไม่ได้เชี่ยแล้วตอนนี้แม่งแค่เลิกกูเฮี้ยงพยายามจะเล่าแต่กูไม่ว่างกูแม่งเมินไม่เอาโซเชียลไม่แคร์ดราม่าคอมเมนต์เฮียอะไรกูแม่งไม่มีเวลามากพอจะเศร้ากูแค่เดินการเสรีมันเลี้ยวหัวหน้าเพราะว่ากูแม่งเติมการจนภัยกูมีเรื่องราวที่ต้องเผชิญกูขึ้นมาจากข้างล่างกูไม่ได้รวยมาได้กันเริ่มพวกแม่งคิดว่าแม่งเฟี้ยวเอาพวกมึงแค่สเปิร์มกูไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเงินมาจ่ายกับบ้านเลยคืนนี้เราจะนอนหรือเปล่าเช้านี้เราต้องไปเธอบอกว่าผมไม่ค่อยอยากแคร์ผมไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เธอโอเคหรือเปล่าเมื่อว่าเธอเศร้าใจแต่อยากเอาเข้าไปข้างในแต่อยากเอาเข้าไปข้างในคืนนี้เราจะนอนหรือเปล่าเช้านี้เราต้องไปเธอบอกว่าผมไม่ค่อยอยากแคร์ผมไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เธอโอเคหรือเปล่าเมื่อว่าเธอเศร้าใจแต่อยากเอาเข้าไปข้างในแต่อยากเอาเข้าไปข้างใน Bruce Banner แรงแรงมาเจอ40กูดูตอนนี้กูไม่ให้ไอ้เชี่ยนั้นบอกเพื่อนกูแต่ว่ากูไม่รู้จักแม่งไม่รู้ว่ามึงเป็นใครมึงกลับไปช่วยแม่ถ้าถามผมเมาเปล่าผมเมาตลอดนายจะเอาเปล่าเพราะว่ามาเป็นดอกนายว่าเมาเปล่าซื้อของแพงมันร่างกายได้ up stand เอาแล้วทำให้น้ำแตกเอาแล้วทำให้น้ำแตกยังมีแสงไฟคอยนำทางดาวมันคือบนฟ้าส่องสว่างช้านะไม่ได้ขออะไรกูแค่ต้องทำสิ่งที่ต้องการปัญหายังล้างไม่ได้และช้านี่กูคงไม่ได้พาและกูยังคิดถึงเงินมากกว่าอะไรที่มันสำคัญมากกว่าไอ้กลัวจะไม่มีเธอกลัวจะไม่มีตังค์มากกว่าดูดของแพงแล้วมึงคงยังไม่รู้อะไรคือแก๊สของแรงยังไงก็สูงกว่ามึงอยู่แล้วกูไม่ใช่แซนเดอร์แต่กูผู้พันกูมากับแบนเนอร์แบนเนอร์ถ้าพูดถึงเรื่องควันในชีวิตแม่งแรงเว้ยแยงก็ทางกูไม่ตันเพราะกูไม่แยงก็กูไม่ใช่ผู้ดีบ้านกูไม่เคร่งเรื่องแมน Bruce Banner ทางกูล่องลอยเรารักแบนเนอร์ใครไม่เข้าใจเรื่องมึงกูไม่ได้แคร์ตอนนี้มีแต่พวกกูพวกกูกูมีแค่ family คนอย่างพวกมึงไม่มีทางที่จะมาแทนที่คืนนี้เราจะนอนหรือเปล่าเช้านี้เราต้องไปเธอบอกว่าผมไม่ค่อยอยากแคร์ผมไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เธอโอเคหรือเปล่าเมื่อว่าเธอเศร้าใจแต่อยากเอาเข้าไปข้างในแต่อยากเอาเข้าไปข้างใน คืนนี้เราจะนอนหรือเปล่าเช้านี้เราต้องไปเธอบอกว่าผมไม่ค่อยอยากแคร์ผมไม่ค่อยเข้าใจ ตอนนี้เธอโอเคหรือเปล่าเมื่อว่าเธอเศร้าใจแต่อยากให้เอาเข้าไปข้างในแต่อยากให้เอาเข้าไปข้างใน Bruce Banner แรงแรงมาเจอ40กูดูตอนนี้กูไม่ให้ไอ้เชี่ยนั้นบอกเพื่อนกูแต่ว่ากูไม่รู้จักแม่งไม่รู้ว่ามึงเป็นใครมึงกลับไปช่วยแม่ถ้าถามผมว่าเมาเปล่าผมว่าเมาตลอดนายจะเอาเปล่าผมว่าเมาเป็นดอกนายว่าเมาเปล่าซื้อของแพงมันร่างกายได้ up stand เอาแล้วทำให้น้ำแตกเอาแล้วทำให้น้ำแตกอะเอาน้ำแตกอะ
Hey, yo, sick. Somebody got shot.